รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านแม่หลุย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 308 หมู่ 4 ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแม่หลุย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 255 คน มีนักเรียนพักนอนจำนวน 77 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 27 คน โดยมีนายประภาส ทรัพย์ประภาสกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่หลุยมีการบริหารจัดการศึกษาในรูปแบบ 1 โรงเรียนหลัก 5 ห้องเรียนสาขา โดยมีห้องเรียนสาขาดังนี้ บ้านแม่บาง บ้านแม่หลุยน้อย บ้านจอลือใต้ บ้านจอลือกลาง และบ้านจอลือเหนือ วิสัยทัศน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแม่หลุยจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา โดยความร่วมมือขององค์กรและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน รู้หน้าที่กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรมนำสู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน เน้นทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านแม่หลุย มีการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดังนี้ การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 1 เสริมสร้างสุขภาพของเด็กเริ่มตั้งแต่ในครรภ์มารดา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็กและเยาวชน ตั้งแต่ในครรภ์มารดา โดยทางโรงเรียนมีการออกเยี่ยม และมีการแจกเครื่องอุปโภคบริโภค ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ให้แก่เด็กและหญิงที่ตั้งครรภ์โรงเรียนได้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สวด ในการจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาและการเรียนรู้ในเด็กเล็ก จัดกิจกรรมเสริมทักษะ พ่อแม่ผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ในเด็กปฐมวัย โดยโรงเรียนบ้านแม่หลุย ร่วมกับโรงพยาบาลสบเมย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพห้วยม่วง และกรมสุขภาพจิต โรงเรียนบ้านแม่หลุยมีการจัดอาหารเสริมนม รวมไปถึงสำรับอาหารของเด็กนักเรียนในแต่ละวัน ให้เป็นไปตามหลักโภชนาการ และได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน มีการออกกำลังกายตอนเช้าของทุกวัน มีการแข่งขันกีฬาทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัย เปิดโอกาสให้นักเรียนมีเวทีการแข่งขัน ทั้งในระดับโรงเรียนและระดับอื่นๆ จนได้รางวัลอย่างมากมาย โรงเรียนได้มีการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรการใช้เกลือเสริมไอโอดีน ทั้งที่โรงเรียนและครัวเรือน การให้นักเรียนดื่มน้ำเสริมไอโอดีนที่โรงเรียนทุกวัน และการเฝ้าระวังโดยครูอนามัย ตรวจคอพอกในเด็กนักเรียนประถมศึกษา มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และปฏิบัติตนอย่างถูกวิธี ในการดูแลและป้องกันตนเองจากยุงลาย พัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเพื่อไม่ให้เกิดและเป็นแหล่งพาหะนำโรคของยุงโรงเรียนร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยม่วง ดำเนินการถ่ายพยาธินักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 2 เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา มีนักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านแม่หลุยจำนวน 30 คน ในจำนวนนี้เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 30 คน หรือเฉลี่ย100%จำนวนของเด็กและเยาวชนพิการได้รับการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสม100%มีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับเด็กพิการ โดยมีครูประจำวิชาร่วมกับครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ จัดบริการสอนเสริมนอกเวลาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ และยังมีการดำเนินกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อร่วมพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาต่างๆ และร่วมกันหาแนวทางการแก้ปัญหาต่อไป การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 3 เสริมสร้างศักยภาพและเยาวชนทางวิชาการและทางจริยธรรม ผลการดำเนินงานด้านวิชาการ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต กลุ่มสาระวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ย50.14% กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย39.58% กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย38.32% กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย41.11% โดยมีคะแนนรวมเฉลี่ย39.79% และเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานด้านคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม โดยใช้ขั้นตอนการทำโครงงานอย่างง่าย ศึกษาและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลการประกวดแข่งขันกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ชนะเลิศระดับประเทศ กิจกรรมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ระดับประเทศ ในการประชุมวิชาการโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 4 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางการงานอาชีพ โรงเรียนจัดให้มีการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพิ่มการลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมด้านการเกษตรของชั่วโมงเรียนวิชาเกษตรให้มากขึ้น และพัฒนาความรู้ให้นักเรียนและครูผู้ควบคุมในกิจกรรมเกษตร ตามกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง กิจกรรมการเลี้ยงสุกร กิจกรรมการเลี้ยงกบ กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมการเขียนบันทึกการปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียน กิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน มีการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพที่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์ กิจกรรมสหกรณ์ เป็นต้น การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 5 ปลูกฝังจิตสำนึกและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมรักน้ำเงา รักสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนศึกษาเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติพื้นที่จริง โดยใช้โมเดล 5 รอ คือ เรียนรู้ รับประทานได้ รักษา ร่วมทำ ร่มรื่น สนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้เพิ่มเติม และการรณรงค์เก็บขยะรอบๆน้ำเงา ไม่ให้ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนและเยาวชนในโรงเรียน เห็นคุณค่า และตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมไปถึงระบบนิเวศของบริเวณลุ่มน้ำเงา การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 6 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กในการอนุรักษ์ในการสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติไทย โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเอง ส่งเสริมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการจัดกิจกรรมรูปแบบลองทำโมเดล ที่มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักต่อยอดภูมิปัญญาที่มีอยู่เดิม มีกระบวนการคิดประยุกต์สร้างเป็นสินค้าด้วยตนเองและสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมคาเรียงเคส เคสโทรศัพท์แบบชาวกะเหรี่ยง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ กิจกรรมเฮิร์บสเปรย์ สเปรย์สมุนไพรไล่ยุงได้ การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 7 ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน โรงเรียนบ้านแม่หลุยได้ดำเนินการขยายผลจากโรงเรียนหรือนักเรียนลงสู่ครัวเรือนและชุมชน จำนวน 11 ครัวเรือน โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมเกษตร 2. สุขภาพอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม 3. การอนุรักษ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม การดำเนินงานตามเป้าหมายหลักที่ 8 พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ โรงเรียนบ้านแม่หลุยได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษามีความพร้อม พัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ พัฒนาและปรับปรุงผังการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ในโรงเรียน ให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เกื้อกูลกัน ตามสภาพจริงที่เกิดขึ้นประจำวัน มีการจัดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะในการสื่อสาร การเป็นวิทยากร เทคนิคการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ครูและนักเรียน เพื่อให้สามารถเป็นวิทยากรให้กับประชาชน หรือผู้ที่สนใจได้ โรงเรียนบ้านแม่หลุยยังคงมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานเพื่อให้เป็นไปตาม 8 เป้าหมายหลักของโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นบุคลากรที่ดี มีคุณภาพ เป็นกำลังพลสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป